ได้หรือเปล่า
อ๋อ
ใส่ cover ก่อน
หลุมสี่ครับ พาร์สามนะครับแฟนรายการ หลุมสี่พาร์สามครับหลุมสี่พาร์สาม นี่ท่านลองให้เลือกหัวไม้เองแล้วฮะเลือกเลือกเหล็กละ
นี่มันเหล็กนะ
ช็อตสามท่านผอครับท่านลอง โอเค ไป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  กรีนครับกรีนเทมากเลยนะกรีนสภาพกรีนสมบูรณ์มากครับ สนามแม่เมาะร้อยเดียว ถูกที่สุดในโลกแล้วสนามอย่างนี้ เยี่ยมครับ เยี่ยมครับเยี่ยมฮะ กิฟแล้วกิฟแล้ว โอเคครับจบหลุมสี่ พาสามครับฝนกำลังมาพอดีเลยโหเยี่ยม อากาศดีมาก ลำปางแค่นี้เองนะครับลงเครื่องบิน ใครมาตอนเช้า ลงเครื่องบิน ที่สนามบินลำปางขับรถมาสักกี่โลฮะท่านลองยี่สิบกว่าโลสามสิบ
สามสิบสามสิบโลครับ
สามสิบโลเข้ามานะครับก็ได้บรรยากาศอย่างนี้ ลงไฟล์เช้าแล้วก็มาทานอาหาร สักสิบโมง แล้วค่อยออกรอบก็ได้ สุดยอดมากครับ